บ่รู้ว่าจะได้กลับบ่ก็บ่รู้คือกันบ่รู้ว่าสิเช็คCPR ผ่านบ่สะสมไว้หลายหลายชุดเด้นี่ อยู่ในตู้ก็มีเดี๋ยวป้าปุ๋ย แต่ว่าป้าปุ๋ยสิเอาชุดนี้กลับบ้านเนาะค่ะเนาะชุดกาแฟเด้อค่ะเด้อ งามบ่ค่ะถ้วยกาแฟ ค่ะซีนี่ป้าปุ๋ยก็สิมี จะมีชุดนี้อยู่ ชุดกาแฟนี่อยู่6ชุดเด้อค่ะเด้อ จะเหลือแค่ตุ๊กตาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่อ้ายน้อง สวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ก็มาเจอกับป้าปุ๋ย Life in UK อีกแล้วเนาะค่ะเนาะขอบคุณเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจเนาะก็ขอบคุณทั้ง FC เก่า FC ใหม่และ FC ในอนาคตเด้อค่ะเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมอุ้ยเข้ามาแล้วว่าซั่นว่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าปุ๋ยด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกด love ให้ป้าปุ๋ยด้วยนะคะ <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้บ้านป้าปุ๋ยกะ แดดดีๆค่ะ แต่ว่าหางหนาว เมื่อวานนี้ฝนตก ฝนตกเมิดมือแต่ว่ามื้อนี้แดดเมิดมือแต่ว่าหางหนาวเด้อค่ะเด้อเย็นจ้อยจ้อยเบิ่งป้าปุ๋ยอันใส่ผ้าพันคออย่างพันผ้าพันคอขนาดอยู่ในบ้านก็เปิดฮีตเตอร์อยู่เด้อค่ะเด้อ ฮีตเตอร์ก็เริ่มทำงานแล้วเริ่มร้อนแล้วมันก็ยังหนาวอยู่เนาะค่ะเนาะ อันมื้อนี้ป้าปุ๋ยสิพาไปเฮ็ดหยังสิมาเว้าหยังสู่ฟัง ป้าปุ๋ยสิมาแพ็คของค่ะ <laughs> อ่ะ เพื่อนๆมาแพ็คของเนาะ แพ็คของกลับบ้านเนาะค่ะเนาะอีกประมาณ3 อาทิตย์อีก20มื้อป้าปุ๋ยกะเดินทางกลับเมืองไทยค่ะ เนี่ยแหละค่ะสิมาแพ็คของนี่เนาะ งามบ่ค่ะเพื่อนๆ งามบ่ มันก็จะเป็นชุดกาแฟค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโถกาแฟด้วยค่ะเด้ออันนี้โถกาแฟเนาะ อันนี้ก็สิเป็นโถ น้ำตาลค่ะ โถน้ำตาล ค่ะมื้อนี้ป้าปุ้ยก็สิพามาแพ็คของด้วยค่ะเด้อของสวยๆงามๆเนาะ สวยงามไหมคะ จะเอากลับบ้านค่ะ เพราะว่าป้าปุ๋ย อีกประมาณ20มื้อเนาะป้าปุ๋ยจะได้กลับบ้านบ่รู้ว่าจะได้กลับบ่ก็บ่รู้คือกันบ่รู้ว่าสิเช็คCPR ผ่านบ่เนาะค่ะเนาะถ้าบ่ผ่านก็บ่ได้กลับ ถ้าบ่ผ่านก็บ่ได้กลับค่ะ นั่นแหละค่ะป้าปุ๋ยสะสมไว้หลายหลายชุดเด้นี่อยู่ในตู้ก็มีเดี๋ยวป้าปุ๋ย แต่ว่าป้าปุ๋ยสิเอาชุดนี้กลับบ้านเนาะค่ะเนาะ ป้าปุ๋ยก็เวลากลับบ้าน เทื่อใดป้าปุ๋ยก็ขนกลับไปให้ไว้ให้ลูกให้หลาน อันนี้ก็จะเป็นชุดกาแฟด้วยค่ะเด้อ งามบ่ค่ะถ้วยกาแฟ สีงามเนาะ ดอกงามๆค่ะ ยี่ห้อมันก็สิอยู่ <laughs> ข้างล่างนี่เด้อค่ะเด้อแต่ว่าป้าปุ๋ยสิบ่ถ่ายให้เห็นยี่ห้อดอกเดี๋ยวมันจะติดแดงเนาะค่ะเนาะ ของป้าปุ๋ยติดแดงหลายคลิปแล้วค่ะ ติดแดงหลายคลิปแล้วของป้าปุ๋ยก็ต้องไป เอาไปเก็บไว้ private เนาะค่ะเนาะอันนี้จะเป็นจาน รอง แก้วด้วยค่ะเด้อเบิ่งดอกไม้งามงามเนาะค่ะเนาะ เขาเฮ็ดสีสวยงามมากเลยค่ะ ของกระจุกกระจิกเนาะ สินค้าฟุ่มเฟือยค่ะ ผู้หญิงเขาก็มักของพวกนี้แหล้วเนาะค่ะเนาะ ว่าผู้ใด รักของสวยๆงามๆเนาะค่ะเนาะ FC ท่านใดชอบกะ <laughs> ทักมาเด้อค่ะเด้อ <laughs> ทักมานะคะ เดี๋ยวจะหิ้วไปให้ อันนี้ก็จะเป็นจานรองเนาะค่ะเนาะ จานรอง อันนี้ก็จะเป็นจานเค้กค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นจานใส่เค้กนะคะ ลายดอกไม้สวยสวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย ป้าปุ๋ยสิมีสีเขาเอิ้นสีหยังล่ะ มันจะออกสีม่วงก็บ่ใช่เนาะเดี๋ยวป้าปุ๋ยจะเอามาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ค่ะสีนี้ป้าปุ๋ยก็สิมี จะมีชุดนี้อยู่ ชุดกาแฟนี่อยู่6ชุดเด้อค่ะเด้อ ดอกกุหลาบลายสีนี้ก็งามเนาะค่ะเนาะ มันจะออกสีอย่างก็เอิ้นสีม่วงหรือสีกลม นะคะงาม อันนี้ก็จะเป็นจานรองคือกันค่ะแต่ว่าบ่มีดอกไม้ บ่มีดอกไม้อยู่ตรงกลางคือจังชุดนี้เนาะค่ะเนาะ ชุดนี้มีดอกไม้อยู่ตรงกลางค่ะ ชุดนี้ก็จะ ชุดสีม่วงนี่ก็แพงนะคะเด้อหายากพร้อมค่ะ หายาก แต่ว่าสีชมพูนี้จะสวยมากเลย มันจะโดดเด่นที่สีชมพูเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้สีชมพู แต่ว่าสีนี้ก็งามค่ะ สีนี้ก็สวยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโถใส่น้ำตาลค่ะ โถใส่น้ำตาลเนาะ โถใส่น้ำตาลนะคะ จะเอาไอ้ตัวนี้ bubble ใส่ไว้ค่ะบ่ให้เขาไอ้นั่นเนาะกระเทือน เนี่ยค่ะ โถใส่น้ำตาล ฝาปิดก็สวยค่ะ สวย สีชมพูก็มีค่ะ โถใส่น้ำตาลเนาะค่ะเนาะ สีชมพู สินค้าฟุ่มเฟือยเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้หญิงเฮาเนาะค่ะ เราก็เอาไปใส่ถ้าของไปจากต่างประเทศจังซี้จังเป็นแบรนด์ของเมืองนอกจังซี้ไปถึงบ้านเฮาแล้วมันจะมีคุณค่าเด้อค่ะเด้อคุณค่ามันจะมากนะคะ อันนี้ Made in England ค่ะ Made in England เนาะค่ะเนาะ Made in England ทั้งนั้นเด้อค่ะเด้อบ่ได้ Made in จากประเทศอื่นเด้อค่ะ สินค้าจากประเทศอังกฤษนะคะ ค่ะ อันนี้ป้าปุ๋ยเอาออกจากตู้แล้วก็จะเหลือแค่ตุ๊กตาเด้อค่ะเด้อ Figurine จะเหลือแค่ตุ๊กตาค่ะ กะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะเพื่อนๆก็เอาของสวยๆงามๆ <laughs> สำหรับผู้หญิงผู้หญิงเนาะค่ะเนาะแต่ว่าผู้ชายบางท่านก็ชอบเด้อค่ะเด้อสะสมของสวยๆงามๆเนาะคนเฮามันกะความชอบบ่คือกันเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะค่ะ มันก็มีคุณค่าทางจิตใจเนาะค่ะเนาะถ้าเกิดเฮาให้เฮามอบให้ไผแล้ว มันก็มีคุณค่าทางจิตใจว่าเออของสิ่งนี้ผู้นั้นเอาให้เด้อของสิ่งนี้ผู้นี้เอาให้เด้อจังซี่นะยิ่งเป็นของมาจากขึ้นชื่อว่ามาจากเมืองนอกนะคะเนาะเป็นแบรนด์นอกนำยิ่งมีคุณค่าทางจิตใจมากขึ้นเด้อค่ะเด้อนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าชุดนี้ป้าปุ๋ยสิเก็บไว้ค่ะบ่ให้ผู้ใด <laughs> บ่ให้ไผค่ะ <laughs> กะบ่รู้คือกันว่าอนาคตข้างหน้าสิไปตกเป็นของไผเนาะค่ะเนาะ <laughs> ลูกหลานคนใดสิได้รับก็บ่รู้คือกันค่ะ นั่นแหละค่ะป้าปุ๋ยก็สิเก็บไว้เนาะค่ะเนาะ เต็มตู้โชว์อยู่ค่ะอยู่บ้านป้าปุ๋ยก็ได้ มีแต่ของพวกนี้ล่ะ <laughs> ในตู้หลังนั่นก็ซื้อราคาหลายหมื่นโอ้ <laughs> ในตู้หลังนั้นราคาเป็นแสนค่ะ <laughs> นั่นแหละค่ะเนาะ เพื่อนๆคนใดชอบก็ทักมาด้วยค่ะเด้อป้าปุ๋ยสิพยายามหาไว้ให้ถ้าคนใดชอบตุ๊กตา ที่ป้าปุ๋ยถ่ายลงก็ทักมาด้วยค่ะเด้อเดี๋ยวป้าปุ๋ยจะส่งไปให้เนาะค่ะเนาะ ว่าเออป้าตุ๊กตาตัวนี้มางามแท้ อยากชื่นชมแท้ป้าอยากได้มาเป็น ใส่ตู้สวยๆไว้แต่ป้าก็ทักมาเด้อค่ะเด้อ FC ท่านใดก็ได้เนาะ นั่นล่ะค่ะ ของสวยๆงามๆเฮาก็อยากให้เพื่อนๆชื่นชมนำเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะ ลายสวยมากเลย เดี๋ยวมื้อรุ่นป้าปุ๋ยสิ <laughs> ไปถึงเมืองไทยแล้วป้าปุ๋ยสิถ่ายให้เบิ่งว่ามันมีหยังแหน่ในเมืองไทย <laughs> ที่ตู้ที่บ้านป้าปุ๋ยเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยค่ะเด้อก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อเพื่อนเพื่อนใหม่เข้ามาก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ กะขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะก็ขอให้ FC ขอให้พ่อแม่อ้ายน้องทุกคนทุกท่านเนาะค่ะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะค่ะเนาะ อย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสุขภาพเด้อค่ะเด้ออย่าลืมดูแลสุขภาพกันเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะอย่าไปเฮ็ดอีหยังที่มันเสี่ยงต่อสุขภาพเด้อค่ะเด้อ นั่นล่ะค่ะกะ ขอบคุณค่ะกะเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบาย เสร็จแล้วค่ะ แพ็คเสร็จแล้ว เบิ่งตุ๊กตาน้อยตัวนั้นยังบ่ทันได้แพ็คค่ะ ป้าปุ๋ยย่านมันแตกอยู่นี่ ย่านร่มมันแตกอยู่ พร้อมจะเดินทางแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวป้าปุ๋ยก็สิเอาใส่กระเป๋าเด้อค่ะเด้อ